<sighs> ไม่ได้มาไลฟ์นาน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจดาขอจัดการอะไรแป๊บนึงนะคะ ให้มันหลบตัวก่อน ชูชู เอ้ย เพราะมันไม่ได้อ่ะแป๊บนึงนะคะ โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้มีอะไร ที่ตั้งไลฟ์ว่ามีเด็กได้ของเล่นใหม่ เพราะว่ามีเด็กได้ของเล่นใหม่จริงๆ นี่ค่ะ <laughs> เย้ใส่แค่2นาที นิดเดียวเอง 1นาทีเอง 1นาที เย้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มา ต่อของเล่น <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ คือญาติหนูอ่ะสั่งมาให้ใช่ไหมเดี๋ยวก็แบบโอเคลองดูก็ได้ นี่นะคะ เราจะมาดูหน้ากล่องกัน มันดูง่ายนะ แต่ว่า มันจะง่ายเหมือนที่ อีจ้านี่ยังไม่ได้กลับกรุงเทพเลย เอ้าจริงเหรอ อยู่เชียงใหม่อยู่เหรอ อยู่ยาวเลยอะสิ จริงเหรอ ยังไม่กลับอีกเหรอ ตั้งแต่วันไหนแล้วเนี่ย ชอบเสื้อจุง นี่ค่ะ เสื้อฮาวเป็น เรียกว่าจิ๊กซอว์ <laughs> ใช่ ใช่ทุกคนช่วยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่เคยต่อเหมือนกัน ต่อพี่มิวสิกเหรอ ใช่ พิกาจู เจอกันทูช็อตนะ โอเคครับ เจอกันครับ มารอบไหนอ่ะ ดีจ้าลูกจีดาสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเพลง Generation Y นะคะ กับการต่อของ ยามดึก โอเค แค่แกะก็แกะไม่ออกละ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมาก อันนี้เพิ่งซ้อมร้องเพลงเสร็จครับ ใช่ รอยยิ้มสดใสจังหนู เจดามักจะสดใสยามดึกค่ะ <laughs> ขอคำอวยพรให้สอบติดโรงเรียนใหม่หน่อยค่ะ ก็ ขอให้สอบติดนะคะ ก็สู้ๆ สอบไปแล้วยังน่ะ ก็ถ้าสอบไปแล้ว แล้วก็รอผลสอบอยู่ก็สู้ๆนะคะ หนูเชื่อว่าต้องติดแน่นอน แล้วก็ถ้ายังไม่ได้สอบก็ขอให้ทำได้ค่ะ เก่งอยู่แล้ว รอยยิ้มสดใสจังเลยครับ ใช่บอกแล้วเจดาชอบสดใสเวลากลางคืนเท่านั้น <laughs> ต่อไม่ยากค่อยๆดูตามคู่มือไปนะ โอเคครับผม โอเค <laughs> เรียกเซตามาช่วยได้ พี่เซตาอยู่ข้างล่าง เพิ่งแยกกันเมื่อกี้ เพิ่งเรียน โอ้ย โฆษณา เพิ่งเรียนร้องเพลงเสร็จเหมือนกัน พี่เซตาอยู่ข้างล่างฮะ ขอคำอวยพรให้สอบติดมช.หน่อยครับ ก็ขอให้สอบติดนะคะ <laughs> ติดอยู่แล้วนะ อึ๊บ ถ้าติดมช.ก็อยู่เชียงใหม่ ฮิฮิเราจะได้อยู่ใกล้กันไง มาแล้ว สอบเสร็จยัง ยังสอบไม่เสร็จเลย สอบเสร็จแล้ว งงไหมเนี่ย <laughs> สอบเสร็จยังครับ ยังสอบไม่เสร็จเลย สอบไม่เสร็จก็สู้ๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ใช่ สู้ๆ หนูสอบเสร็จแล้ว ปิดเทอมอยู่ อยากได้แต่กลัวต่อไม่เป็น ต่อไม่เป็นเหมือนกัน มาช่วยๆกันเถอะ <laughs> เลิกตีกับแชมพูยัง เราดีกันค่ะทุกคน เราไม่เคยตีกันเลย อันนี้คือก็ต้องค่อยๆแกะออกมาใช่ปะล่ะ โอ้ รู้ไหมว่าพวกเธอทุกคนทำให้พี่มีใจฮึดสู้ขึ้นมากรักที่สุด รักเหมือนกัน สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอด อยากอยู่เชียงใหม่เลยครับ อยากอยู่ใกล้ๆเจดา มาเลย มาอยู่หอเลย <laughs> ไม่ดูคู่มือเลยหรือ คู่มือคืออันไหนแล้วเนี่ย โอเค นี่ก็คือคู่มือนะคะ เดี๋ยวหนูน่าจะแกะ ทุกอันออกมาก่อน ดีไหม หรือว่าเขาต้องค่อยๆแกะทีละชิ้นอะ ฮ่าฮ่าเรา ตัดชิ้นส่วนระวังขาดนะ ขาดเหรอคะ ไม่นะ อึ๊บ เจดาจะลองดูแล้วกัน เสื้อนี้จะมีขายไหม ไม่น่านะคะ อย่าขายเลยดีกว่า น่าแบบ เป็นเสื้อยืดที่แกงมากๆ แต่ว่าเห็นทุกคนชอบกันก็เลยใส่มาไลฟ์ซะเลยฮะ รูปต้อง 7,000 กว่าภาพเนี่ย ขอตัดกันนะ เอ้ย ขอคัดก่อนนะ โอเคครับ รออยู่นะ ถ้าใครถ่ายรูปมาก็แท็กมาด้วยล่ะ <laughs> ดูเบอร์ที่แผงไว้ด้วยนะ มันมีเบอร์เขียนว่า Oh my god โอเค หนูทำอะไรลงไป ไม่เป็นไร เราจะใช้สัญชาตญาณแล้วกัน น่าจะแกะหมดแล้วนะคะ นี่ใช่ไหมล่ะ โอเค <laughs> แค่เริ่มก็งงแล้วล่ะสิ อ่ะ ต้องใช่อันนี้แหละไม่น่าผิดหรอก ใช่ไหม เสียงมันคนขึ้นมาใช่พี่สิตาหรือเปล่า พี่บอล ไฮไลฟ์อยู่ กำลังคิดว่าพี่สิตาจะขึ้นมาไหมนะ โอ้โน ต้องการพี่สิตาเอ๊ะ ไม่เป็นไร เราจะ สิตามาช่วยน้องด่วนพี่สิตา ใครก็ได้เรียกพี่สิตาให้หน่อย <laughs> โอเคค่ะ เป็นไงบ้างไม่อยากอยู่เชียงใหม่แต่พี่อยากอยู่ในใจหนูแทนนะครับ ได้ค่ะ โอเคค่ะ ต่อทั้งคืนเลยเปล่าใช่ต่อทั้งคืนแหละต่อครั้งแรกปะครับแน่นอนค่ะ อยากได้เสื้อนอนไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ เสื้อแกงมาก สีตาช่วยน้องหน่อยพี่สีตาอยู่ข้างล่าง
ไปยังแป๊บนึง5 นาที ใจเย็นก่อนค่ะ เจดาไลฟ์เหรอ
ใช่
โอ้ห้องพี่ก็มีคนไลฟ์เหมือนกัน
ไลฟ์กันหมดไลฟ์ทั้งหอ
เจดาก็ไลฟ์อยู่ด้านล่าง เจดาทำอะไรอ่ะ
ต่อหุ่นอันนี้อ่ะ
ปิกาจู
ใช่พี่เจหนูกำลังงงมาก
ว้ายระวังมันหัก
มันไม่หักหรอก
พี่ไม่เคยทำมันแรงขนาดนั้นมาก่อนเลยเจดา
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอแบบเขาต้องค่อยๆเหรอหนูแบบ
ใช่ ใช่ พี่พอพี่เคยทำแรงแล้วมันหักแบบหักเลยอะ
จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย
แล้วปกติพี่แกะทีละอันใช่ไหม
ใช่เขาแกะทีละอันกันหมดเลยอ่ะแล้วหนูก็แบบโอเคหนูแกะหมดเลยละกัน
คันบัตเต
พี่เจ
มันคืออะไรลูก
อันนี้คือน่าจะเป็นลูกกระตา
มันคือหางมันคือหางไม่ใช่เหรอ
มันคือหางเหรอ
มันคือหางไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นหางแหละ
จีดา หาตามันเจอเปล่า
อยากเจอเจดาเราเจอกันทูช็อตนะได้ครับ หักเกินหรือหักมาหมดเลยค่ะ โอ้โนเอาชิ้นส่วนไปเทียบกับคู่มือนะพอได้อยู่โอเคค่ะ
มีตาเปล่า
ใช่ ใช่แน่ๆ
มันใช่แน่ๆเจดา ไหนพี่ดูสิ
คู่มือ นี่คือตา
A2 ไหน เจดา A2 อันไหนนี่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 อันนี้นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว สุดยอดค่ะ โอเค คนวันนี้ต้องได้แหละสักตัวหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ต้องรอด มีแววแล้วมีแววพัง ไม่ มัน
ผิดด้านผิดด้าน
โอเคหนูว่ามัน
นั่นจมูกด้วย
นี่
เอาได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่มันมีร่องให้เข้าเปล่าแล้วด้านหลังอะลองดูดิ
เฮ้ย ได้ใช่ มีไหม
เนี่ยตรงนี้ป่ะเนี่ยตรงนั้นเออใช่ใช่ต้องเสียบเข้าไปในรูตรงนั้น
เราเข้าไปแล้ว
อีกฝั่งหนึ่งอะได้ไหม
นี่นี่นี่ทุกคนมันมีตาแล้ว ได้แล้ว อะไรต่ออ่ะ
นี่ระวังสติ๊กเกอร์มันหายนะจิรา
ไหนคะโอเคครับ
เดี๋ยวต้องแปะตาด้วย
สติ๊กเกอร์ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปเรียกพี่ชิตาให้นะ
พี่ชิตากินขนมอยู่ด้านล่าง
เฮ้ยนี่ไง ใช่ เพิ่งแยกกับพี่ชิตาเมื่อกี้เอง ชึบ อุ๊ย เริ่มได้แล้วทุกคน
วิมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วจิรา
ได้หัวละ ถ้าอย่างอื่นไม่ได้ก็เอาแต่หัวเนี่ยแหละ <laughs> หนูโอเค ของหนูชิ้นส่วนไม่กี่แผงชัวร์ๆของพี่นี่27แผงหนูมีอีกค่ะ
เฮ้ยจะบอกว่าพี่มีในห้องอีกหลายตัวเลยลูกแต่เป็นกันดั้มปกติใช่ไม่ใช่กันดั้มกันพา
มันใหญ่มากแต่ว่าแบบ จริงเหรอ แต่ว่าแบบ
ชุดนี้ต่อได้นะพี่ขี้เกียจว่ะ
มันก็สนุกดีนะเดี๋ยวนะ อันนี้เอาตัวต่อกับตัวก่อน เอาตัวต่อกับตัวก่อนเหมือนหมูเลย
ระวังฮะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะทุกคนดูนี่สิ
ให้มันเข้าแก๊ปก่อน เข้าแก๊ป
เออ
แก๊ป
เออ
แก๊ป แกะนี้ด้วย
ไม่ต้องแกะเบาขนาดไหนอ่ะ
อืมปกติพี่ค่อยๆกิ๊ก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 เอา
อ๋อพี่เจอุ๊ยพี่เจต้องเห็นหนูตอนต้นไลฟ์
พี่น่าจะหัวใจวายลูก
ทุกคนแบบพี่เจดา ค่อยๆกดหน้าโอเค
น่ารักเนาะ
น่ารักมาก ได้แล้วแหละ
นี่
ถ้ามีอะไรที่หักไปจะทำยังไงกันนะ
เราจะติดกาว <laughs> เราจะติดกาว
โอเค โอ้ยน่ารักจัง อ๋อ ตูด ทำอะไรต่ออีกอะ ต่อเท้าเหรอ มันมีเท้าอยู่แล้วนะ อ๋อ อันนี้
มีสองชิ้นหรือเปล่า นี่
นี่ไง อ๋อ คน ทำยังไงให้เห็นเนี่ย น่ารักมาก น่ารักมาก โอเค ชึบ นี่ ชึบ โอเคน้องมีเท้าแล้วนะคะ
น่ารักมาก
ครบสมบูรณ์ เหมือนหมูเลย ถูกครับหักก็กาว โอเคค่ะ ขยับกล้องหน่อย ได้ ชึบ
มีหางต่อหาง
หาง อันนี้คือหางใช่ไหม
นู่นนู่น
ไม่มีหางสองอันนะ
นี่ไง
โอเค
อันนั้นปลายหูหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ นี่ไงหางกับหาง โอเค มันไม่ได้หักเนาะ ไม่หรอก
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นปกติ
โอเคพี่ไปกลับมาละ
บ๊ายบาย หนูต้องรอดแหละ หนูจะรอด
สู้ๆสิดา
ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ดู หาง เอาหางเข้าไปในนี้เหรอ เฮ้ย หางค่อยต่อเหรอ โอเค ทุลักทุเลมาก น้องเป็นหมูสมบูรณ์แบบ ใช่ น้องเหมือนหมูเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวตามคู่มึงไปนะ ต้องรอดค่ะ เดี๋ยวเว้นจะมีอะไรหักเท่านั้นแหละ เฮ้ย น่ารักจัง อ๋อ มันหมูเลย น่ารัก มีหูด้วย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น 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 ทุกคนไม่เห็นอะไรนะคะ ต่อปิกาจูยังไงให้ได้หมู แบบหนูนั่นแหละค่ะ โอเค สงสารน้องจัง โอเค ก็ใช้อันนี้ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ทุกคนหนูว่ามันได้อยู่แหละ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ใครว่ารอดกดหนึ่งไม่รอดกดสอง รอดสิ มันจะทะลงไปยังไงอ่ะ อี จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บเหรอ เฮ้ย ข้างหลังเหรอ หรือว่าตรงนี้ อย่างนี้เหรอ มันต่อไปไม่ได้อ่ะ อ๋อ คือมันจะขยับได้เหรอคะ หรือว่าไง <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย ต่อเสร็จเพ้นสีม่วงเป็นปิกาจูยูนิสเปเชียล โอ้ ก็ได้นะ ได้นะคะ แต่ว่ามันน่าจะยังต่อไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวต้องติดสติกเกอร์ตรงตาด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้เอามันลงไปก่อน เฮ้ย อย่างนี้ใช่ป่ะ นี่อ่ะ อยู่ตรงไหน อย่างนี้เหรอคะ นอน โอเคหนูว่าหนูต่อทุกอย่างหมดแล้วแหละ แล้วก็ติดติ๊กเกอร์ใช่ไหม Congrats this time you in main MV Yay thank you เสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้ว เหลือติดสติกเกอร์ อยากได้บ้างซื้อที่ไหนเนี่ย พี่หนูสั่งให้ค่ะ พี่สาว ลูกพี่ลูกน้อง รอดซะงั้น รอดค่ะ ก็ง่ายๆนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ เออ นี่ นอน เยี่ยมครับ เย้ แล้วติ๊กเกอร์มันติดตรงไหนล่ะเนี่ย ติ๊กเกอร์ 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 สีขาวๆตรงตา โอเคได้ อันนี้หนึ่ง ปกตินี่เขาต้องใช้ที่จับที่อะไรป่ะคะ หรือว่าหนูแบบ <laughs> ชึบ เย้ น้องมีตาหนึ่งอันแล้ว น้องเป็นหมูหรือเปล่า ใช่ น้องเป็นหมู น้องเป็นหมู เป็นหมูสีเหลือง ชึบ เย้ เหลืออีกนิดนึง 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 พอติดตาแล้วหน้าเหมือนปิกาจูเลย ใช่ เริ่มดูเป็นมาก มากขึ้นค่ะ เริ่มดูดีขึ้น อันนี้แปะตรงไหนอ่ะ อันนี้เหรอ อันนี้แปะตรงไหนอ่ะ แปะตรง อย่าแปะปากก่อนดีกว่า เสียงเหมือนพี่สีตาเลย เออ ไม่น่าใช่ พี่สิตาพี่สิตาใช่ไหม
อ๋อใช่
พี่สิตา
อะไร ทำอะไร
ไลฟ์อยู่นะ ทุกคนแบบพี่สิตาช่วยด้วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ค่ะหนูว่ามันได้
พี่น่าอาบน้ำเหรอคะ
อาบน้ำ
โอเค พี่เกี้ยว พี่เกี้ยวฉันเอง
นี่ครับ
ไปเลยไหม ไปแต่ไม่เอา
เย้ เลี้ยงง่ายครับคล้ายๆหนูแฮมสเตอร์ครับเป็นเด็กดีนะน้อง
I love your sleep อะไรวะแค่ช้ามาก โควิดแล้ว
ใช่แล้วพี่สิตานี้แปะตรงไหนอ่ะ
ขา แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ ได้แค่นี้
เฮ้ยถ้าต่ออันนี้ด้วยเหรอ
ครั้งแรก
ไหนตรงไหนอะเปิดอะไรอ่ะ
ตรงนี้มันบอกว่า
อืม ก็คือติดไหนไหนไหนเอามาดูดิ
จิโก้
อืม นี่เปล่า
อ๋อ
อืมตรงสีเหลือง
เอามาปิดรอยใช่ปะ
ใช่ใช่
โอเค
ดีว่ะ
ที่สุดแล้วก็ เอาหางออกมาก่อนดีกว่านะ อะไรเนี่ย
sorry
ไม่เป็นไร กระปุกเปล่า ก็ได้แล้วได้แล้ว
มันเป๊ะใช่ไหม
เป๊ะเลยพอดีเป๊ะ เย้ขอบคุณครับ ชู ได้แล้วแหละ นี่ น่ารัก ได้นอนมาหนึ่งตัว เราจะเลี้ยงน้องไว้ตรงนี้นะคะ เด็กน้อยต่อหมูหมูใช่ เดี๋ยวน้องสิ พอดีเลยทุกคน เย้ เย้ เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะน้อง โอเคเรามีtask ต่อไปค่ะ คือ ถ่ายกับน้องหมูหน่อยเร็วมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้ไฟแปลกๆเลย อุ๊ย ใช่ทุกคนเรามีเอาไว้ไปคู่กับยูนิคอร์นมันมีของยูนิคอร์นไหมอะ อยากต่อยูนิคอร์น เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยนี่นะคะ ต้องไปไกลอีก ไอ้กาจูเป็นหมูใช่ <laughs> โอเคคราวนี้เรารู้ข้อผิดพลาดแล้วค่ะทุกคน เราจะมาต่อด้วยสิ่งนี้นะคะ โอ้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  นี่น่า
อุ้ยไวจัง
น่ารักไหมเหมือนหมูเลย
น่ารัก เหมือนหมาเลย
ไอ้ <laughs> เป็นทั้งหมูทั้งหมา
ไม่ประกอบไวจัง
นอน ใช่นอนมีนิดเดียวเอง แต่ว่าสิ่งต่อไปน่าจะใช้นานนะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะทุกคน นี่คือสิ่งต่อไปนะคะ โอ้
ได้วันอาทิตย์ที่
โอ้ อย่าหักจากแผงทีเดียวหมดละโอเคค่ะ ได้คราวนี้เราเรียนรู้แล้ว เริ่มจากอะไรกันดีล่ะ หัวก่อน หัวอยู่นี่ เอ๊ะมันเป็นโอ้ยมีโบด้วย น่ารักจังต้องตัดทีละชิ้นนะโอเคครับ ทีละชิ้นไป อันนี้ก็ยาวๆไปนะคะ เข้าไปทำงานก่อนนะถ้าทันจะกลับมาดูนะครับโอเคครับ นี่ปวด โอเคเจดาค่อยๆแกะแล้วต่อทีละชิ้นนะแกะเดี๋ยวแกะหมดทีเดียวเดี๋ยวมึนโอเคครับ อันนี้น่าจะยาวนาน น่าจะยาวๆไป โอเคเราต้องค่อยๆใช่ไหม ชึบอ้าวไม่ออก ใช่คิตตี้คิตตี้ เฮ้ยเราแผงมันเป็นรูปคิตตี้ด้วยอ่ะ อุ๊ อุ๊อุ๊อุ๊ ย้ายทุกคนมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า เอ้ยลืมบอก นี่ หนูมีหัวเมลอนด้วยนะ แต่ว่า ขยับกล้องทางขวาขวาอีกจะไม่เห็นแล้วเนาะ เน็ตสุดยอดโอ้ยเดี๋ยวนะ บินเนาะทำไมบินอ่ะ
นี่พวกแม่งเอาเงินไปหมดเลย
เฮ้ยทุกคนมันไม่บิน ทำไมทุกคนบอกว่าบินกันหมดเลย ยังไม่บิน
ถ้าหนูทำทุกอย่างตามที่ฉันสั่ง
อุ้ย
เงินทั้งหมด
มันยังไม่บิน มันบินเหรอ มันบินเหรอ
Would you tell me that you love me back? What if I told you that I miss you? Would you tell me that you miss me back?
หนูกำลังจะบอกทุกคนว่ามีนี่ด้วย
Would you tell me that you need me? Yeah. If I tell you all my feelings,
ถ่ายบินยังกลับมาแล้วแต่ว่าโอ้มันไม่ชัด ชัดยัง โอเค ไม่ชัดหรอ เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ไหม ทำไมมันถึงไม่ชัดอ่ะ บินอีกแล้วหรอ โอเค